อากาศตอนเช้ามานะคะ ก็ตื่นไปอาบน้ำกันดีกว่าค่ะ นี่ก็ต้องมาล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ พออาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงไปปลุกน้องสาวนะคะ ตื่นได้แล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะ
ค่ะ
แล้วก็ลงไปทำอาหารให้น้องกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ล้างมือก่อน ได้มาแล้ว นี่นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ะ กินเสร็จหรือยังไปกันเลยนะ
ค่ะ
ออกมาเร็ว
ค่ะ
ไปขึ้นรถไฟใต้ดินกันนะ แต่พี่ต้องล็อกบ้านก่อน
ค่ะ
ถึงแล้วลงบันไดลงไปเลย
โอเคค่ะ
เลือกที่นั่งเลยพี่จะนั่งตรงนี้นะ
หนูนั่งด้วยค่ะ เมื่อไหร่จะถึงล่ะคะ
ถึงแล้ว เปิดไฟก่อนมืดมาก
ไปเปิดไฟของเขาได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ อันนี้เป็นเรือที่เราเช่ามานะคะ
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็นั่งจิบชาร้อนๆสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย